Bitcoin กลับมาพุ่งอีกรอบนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับประมาณสัก สามสี่ ทุ่มนะครับ blackrock เนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการยื่นนะครับเอกสารใหม่ให้แก่ เซค นั่นเองนะครับผมก็ในมาดูกราฟก่อนนะครับอ่าเมื่อวานเนาะประมาณช่วง อ่าสักสี่ทุ่มนะครับ สามสี่ ทุ่มเมื่อวานบ้านเรานี่แหละนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะก็แท่งนี้เลยนะฮะจุดเริ่มต้นจากแท่งนี้ นี่ นะครับที่ขึ้นไปตรงนี้เนาะนะครับก็คือ เป็นข่าวที่ทาง blackrock เนี่ยนะครับเขาได้ทำการยื่น นะครับยื่นในตัวของเอกสารเอกสารในส่วนของเขาเรียกว่า Bitcoin ETF อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่วันนั้นเนี่ยเสร็จเขาก็พูดว่าเอกสารที่ยื่นมาเนี่ยนะครับมีข้อมูลไม่เพียงพอนะครับก็คือแท่งเนี้ยจำได้ไหมครับแท่งนี้เนาะที่ราคามันลงไปเนี่ยจากประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพัน ลงมาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าก็สามารถดึงขึ้นไปนะครับแล้วก็ปิดเหนือโซน support ได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ณตอนที่ผมอัดคลิปนี้นะครับแต่ว่าเริ่มเรื่องเนี่ยนะครับจากแท่งนี้ที่มันขึ้นมาได้เนี่ยแท่งยาวๆเห็นไหมฮะจาก สามหมื่นห้าร้อย เนี่ยมาเป็น สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเพิ่มมาประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญเนี่ยมันมาได้ยังไงนะครับก็คือในส่วนของ blackrock เองนะฮะอันนี้ข่าวจาก Bloomberg นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าทาง blackrock นะครับเขาได้ทำการส่งเอกสารใหม่นะครับให้แก่ regulator นั่นเองนะครับผ่านทาง NASDAQ นะครับแล้วก็ได้ทำการเพิ่มในส่วนของรายละเอียดใหม่เข้าไปนะครับใน proposal เนาะนะครับที่เป็น proposal ของ อี ที เอฟ อะนะครับ Bitcoin ETF นะครับ อ่าก็ในรายละเอียดนะครับก็ได้ระบุว่าจะให้ Coinbase เป็นผู้ระวังติดตามการตลาดให้นะครับหรือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นผู้ดูแลนะครับติดตามต่างๆนะครับเพื่อป้องกันเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่าเกิดไม่ดีในอนาคตสมมุติถ้าเกิดว่า Bitcoin ETF เนี่ยได้รับการอนุมัติจริงๆนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าจะให้ Coinbase นะครับเป็นผู้ดูแลนะครับหรือว่าติดตามการตลาดให้นะครับเพื่อสนับสนุนในส่วนของ อี ที เอฟ นะครับของ blackrock นะฮะหรือว่าบริษัทการจัดการทรัพย์สินที่ใหญ่ที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็ได้เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ทาง regulator เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าในส่วนของการยื่นเอกสารในเบื้องต้นเนี่ยนะครับจากผู้ยื่นนะครับหรือว่าจาก blackrock เองเนาะนะครับก็คือมีข้อมูลที่ไม่ได้เพียงพอนะครับผมแล้วก็ขาดข้อมูลที่จำเป็นนั่นเองนะครับในวันเมื่อวานนี้นะครับทาง blackrock เขาก็โอเคนะครับยื่นใหม่ซะเลยนะครับก็ได้เพิ่มในส่วนของอ่าถ้าที่ผมไปอ่านข้อมูลมานะนะครับถ้าเกิดว่าไม่ครบถ้วนขออภัยด้วยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเขาได้เพิ่มในส่วนของ Coinbase นะครับให้เป็นคนดูแลนะครับหรือว่าเป็นบริษัทที่เฝ้าดูแลหรือว่าติดตามการตลาดให้กับทาง blackrock เอง นะครับอ่าอันนี้เขาก็เพิ่มเข้าไปในส่วนนี้ นะครับเพราะว่าเหมือนตอนแรกเนี่ยในก่อนหน้านี้นะครับเหมือนกับว่าเพียงเขาเพียงแค่จะคุยหรือว่าตกลงกันในเรื่องของแค่ Service Agreement แค่นั้นเอง นะครับหรือว่าข้อตกลงเกี่ยวกับการบริการพวกนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเมื่อวานนี้ที่เพิ่งยื่นไปเนี่ยก็ได้เพิ่มในส่วนของอ่าการดูแลนะครับหรือว่าเฝ้าระวังการติดตามตลาดให้กับ อี ที เอฟ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นเนื้อข่าวที่ผมเท่าที่จะจำความได้หรือว่าจะเข้าใจตรงนี้นะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยพุ่งนะครับพุ่งเมื่อคืนเนาะจากประมาณสัก สามหมื่น นะครับ สามหมื่นหกร้อย ห้าร้อย ฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็ติดแนวต้านอยู่เนาะตรงนี้นะครับ ติดแนวต้านอยู่นะครับ ซึ่งอาจจะขึ้นไปต่อได้ในระยะสั้นนะครับ หลายๆคนเขาก็บอกว่าอ่ะถ้ามันขึ้นไปได้เนี่ย มันอาจจะเท่าไอ้โซนนี้นะ ที่มันขึ้นไป นี่ก็อาจจะประมาณสัก สามหมื่นหกพัน นะครับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน นะครับ บางคนก็บอกประมาณสัก สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่น อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ วันนี้ก็สั้นๆนะครับสำหรับข่าวเช้านี้นะครับ ในส่วนของ Bitcoin นะครับ ที่พุ่งขึ้นมาจากเมื่อคืนนี้นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญนะครับ ก็คือข่าวจาก blackrock นั่นเองที่เขาได้ทำการยื่นเอกสารใหม่แก่ Regulator นะครับผม แล้วก็ได้เพิ่มนะครับในส่วนของ อ่า Coinbase Global นะครับ ให้เป็นผู้ดูแลนะครับ หรือว่าติดตามเฝ้าระวังนะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin ETF ของเขานั่นเองเนาะ ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็คิดว่าชอบเนื้อหานะครับ ฝากกดไลค์ด้วยละกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ